ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น 100% จากปลา ชดใช้ด้วยชีวิต โอ้เรื่องราวเป็นยังไงครับเรื่องนี้
ใช่ครับพี่ก็คือตามนั้นเลยชดใช้ด้วยชีวิตเลย
อืม
ซึ่งนัทต้องบอกก่อนพี่เรื่องเนี้ย มันเกิดขึ้นประมาณ10 กว่าปีแล้วอะพี่
ครับ
แต่ในแวดวงคนโรงแรมอะพี่ก็คือเหมือนกับว่าเขาก็ยัง มันเป็นข่าวลืออะพี่ ว่า
อา
ที่เขาได้ ทำแบบนั้นลงไปเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแบบนี้ขึ้นนะ
ครับ
ซึ่งนัทก็ไม่ได้รายละเอียดสักทีอะพี่มันไม่ได้ปฏิปต่อ จนเมื่อวันก่อนเนี่ยพี่ นัท อยู่ใกล้ตัวนัทแท้ๆเลยพี่
อา ยังไงอะ
เขาว่าเคยทำงานที่โรงแรมนั้นเลย
อา
เคยเป็นแม่บ้านเก่า cleaner
ครับ
แล้วก็ณตอนเนี้ยเขาเป็นหัวหน้าแม่บ้านอยู่ที่โรงแรมที่เดียวกับที่นัททำอ่ะพี่เป็นคนเล่าให้นัทฟังทุกอย่างเลยแล้วก็เป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยพี่
ครับ อืม
ณตอนนั้นนะครับพี่
ครับ
ซึ่งเหตุการณ์เนี้ยพี่ นัทต้องพาพี่เป้ย้อนกลับไป10 กว่าปีก่อนพี่มันจะมีชายหนุ่มพี่
อืม
ชื่อน่าจะชื่อนามสมมตินะครับ มิสเตอร์แอนดี้
ครับ
ซึ่งมิสเตอร์แอนดี้เนี่ย เขาเนี่ยเป็นนักธุรกิจหนุ่มพี่อายุประมาณ39
อืม
40ประมาณเนี้ยพี่ก็ถือว่ายังหนุ่มอยู่อะพี่
ครับ อืมๆ
คือเขาเป็นคน สัญชาติสิงคโปร์พี่แต่ว่าเขาทำธุรกิจอยู่ที่มาเลเซียแล้วก็สิงคโปร์ด้วย
ครับ
ซึ่ง ในขณะนั้นนะเขาก็ได้ พบรัก กับ สาวไทยครับพี่คนไทย
อืมปิ๊งกัน
เนื่องจาก เขาอะ ไปที่ร้านนวดแห่งหนึ่งอะพี่ก็คือเป็นนวดแผนไทยเป็นนวดฝ่าเท้าอะครับพี่
อา อา ครับ
ก็เหมือนกับว่าไปนวดปุ๊บ ก็พอเห็นณวินาทีแรกเลยพี่ด้วยความที่ว่าไอ้ที่นามสมมุตินะครับคุณไพลิน
อา
ก็คือ มิสเตอร์แอนดี้เนี่ย หลงรักแบบหัวปักหัวปั๊มเลยพี่
อืม
คือยอมทุกอย่างเลยไม่ว่าจะ ต้องการอะไรคุณไพลินจะต้องการอะไร แล้วก็หลังจากนั้นนะ เขาก็เริ่มเหมือนกับว่าซื้อของมาฝากของแบรนด์เนมอะไรต่างๆมาให้คุณไพลินเนี่ยครับ
ครับ
แล้วก็จนคุณไพลินอะใจอ่อนพี่
อืมๆ
ก็เลยคบกันเป็นแฟนกัน
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นอะ ก็ว่าได้พาคุณไพลินอะ
อืม
บินไปที่
ประเทศ
อยู่ที่มาเลเซียประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ไปต่อที่สิงคโปร์อีกอาทิตย์หนึ่ง
อา ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นอ่ะก็บินกลับมาที่ มาเลอีกทีนึงเพื่อกลับมาทำธุรกิจ แล้วก็ บินกลับมาที่ไทยอีกทีนึงซึ่งเป็นโรงแรมถ้าไม่ขอเอ่ยชื่อจังหวัดนะพี่นะ
อืม ได้ครับ
ถ้าเอ่ยชื่อจังหวัดเนี่ยจะรู้ทันทีเลยพี่โรงแรมเนี้ย
ครับ
เป็นโรงแรมจังหวัดหนึ่งในภาคใต้พี่ ซึ่งณตอนนั้นนะครับพี่ ตอนที่ เขาลงเครื่องแล้วก็เหมือนกับว่า รถโรงแรมไปรับเขาแล้วก็มาถึงที่โรงแรมเรียบร้อยแล้วเขากำลังจะเข้าเช็คอิน
อา
กับคุณไพลิน
ครับ
ซึ่งในระหว่างนั้นนะพี่เขาว่าเหลือบไปเห็นแบบคือ เป็นหญิงสาวพี่นั่งอยู่เป็นหญิงสาวที่สวยมากนั่งอยู่
อา
แล้วก็จังหวะที่เขากำลังจะเดินไปเช็คอินนะพี่เขาก็เหมือนกับว่าตกใจอะพี่ ว่าเฮ้ย นั่นมัน วิภานี่หว่า
อา
ซึ่งก็ต้องบอกก่อนว่าวิภาเนี่ย คือแฟนเก่าของคุณแอนดี้นะครับพี่
แฟนเก่า
ใช่เป็นแฟนเก่าซึ่งเพิ่งเลิกไปพี่
เออ
แล้วก็หลังจากนั้นอ่ะเขาก็หันไปดูทีนึงมันกลายเป็นคนอื่นพี่ไม่ใช่คุณวิภา
อา
แล้วก็หลังจากนั้นอ่ะเขาก็ได้ไปเช็คอิน แล้วก็ ทุกอย่างก็คือเรียบร้อยก็คือได้ขึ้นห้องพักณ ชั้น16
ครับ
แต่นั้นไม่ขอบอกเลขห้องนะครับพี่
อืมๆ
แต่มันคือชั้น16ครับพี่
ครับ
ซึ่งในตอนนั้นนะครับพี่ คุณแอนดี้เนี่ย รู้สึกเหมือนกับว่า แกเนี่ย
อืม
ใจแกเนี่ยเหมือนกับว่า กังวลกระวายใจอะพี่ตั้งแต่ก้าวมาในโรงแรมเนี่ย ตั้งแต่ก้าวแรกเลย
ครับ
รู้สึกกังวลกระวายใจมากว่าทำไมแกถึงเห็นภาพหลอนเป็น คุณวิภาแฟนเก่าที่เลิกไปได้ประมาณ ปีกว่าแล้วบ้าง
อืม
ซึ่งหลังจากนั้นนะพี่เหตุการณ์อ่ะ มันก็ เริ่มรุนแรงขึ้นอ่ะพี่
ครับ
ไม่ว่าจะเขาจะไปที่ไหนอ่ะพี่ไปเที่ยวแล้วก็ จะไปทานอาหารหรือว่า จะไปทำอะไรที่ไหนต่างๆอ่ะพี่ เขาจะเห็นหน้า คุณวิภาเนี่ยซ้อนกับหน้า เฉพาะผู้หญิงสาวนะพี่
เออ
ซ้อนกับหน้าผู้หญิงสาวอยู่ ตลอดเวลาเลยพี่
ครับ
ซึ่งหันไปทางไหนอะพี่ ก็เห็นเป็นหน้าคุณวิภาหมดเลยแต่จริงๆแล้วอะคือมันไม่ใช่คุณวิภาพี่
เออ ครับ
ซึ่งก็งง ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นี่ ทำไมเหตุการณ์มันถึงเป็นแบบนี้
อา
หลังจากนั้นอะ เหตุการณ์มันก็ยิ่งรุนแรงขึ้นนะพี่ จนเหมือนกับว่า หลังจากที่เขากลับจากทานข้าวกับคุณ ไพลินแล้วก็กำลังเข้าห้อง แล้วก็ เอาคีย์การ์ดแตะประตูแล้วก็เอาคีย์การ์ดเสียบแล้วก็
ครับ
คุณแอนดี้เนี่ยจะเข้าไปในห้องก่อนแล้วก็คุณไพลินเนี่ยจะเดินตามเข้ามาทีหลัง
อืม
พอระหว่างนั้นอ่ะคุณไพลินคุยโทรศัพท์อยู่กับเพื่อนครับพี่
ครับ
ณจังหวะนั้นอ่ะพี่ ที่คุณแอนดี้หันไปอะครับ
อืม
จังหวะที่คุณไพลินกำลังจะเดินเข้าห้องอะครับ
ครับ
คุณแอนดี้อะ
เออ
เห็นเป็น หน้าคุณไพลินเลยพี่ชัดๆเลย แล้วก็เห็นเป็นเหมือนแบบ
ไพลินหรือวิภา
คอพี่ เห็นเป็นคุณวิภา
เออเออ
แล้วก็ใส่เสื้อคลุมท้องลายสีขาว
อุ้ย
แล้วก็เหมือนกับว่าคอเนี่ยพี่ จะหักอยู่
เฮ้ย
ทั้งที่ความจริงอ่ะพี่นั่นอ่ะคือคุณไพลิน
เออ
ไม่ใช่คุณวิภา ซึ่งทำให้เขาอะ ตกใจมากพี่แล้วก็โวยวายตลอดเลยว่าทำไมเขาต้องเจออะไรแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่จบไม่สิ้นสักที
อืม
หลังจากนั้นนะพี่ด้วยความที่ว่าอาการก็เริ่มแย่ลงอ่ะพี่ จนทำให้คุณไพลินอ่ะทนไม่ไหวพี่ ก็เลย หนีแล้วก็ทิ้งคุณแอนดี้ไปเลยพี่
ครับ
ปล่อยให้คุณแอนดี้อ่ะอยู่คนเดียว
อืม
ซึ่งณตอนนั้นอ่ะ คุณแอนดี้ไปเช็คอินที่โรงแรมก็มีกำหนดพักก็คืออาทิตย์หนึ่ง
ครับ
แต่คุณแอนดี้ก็ได้ติดต่อทาง เพื่อนๆเกี่ยวกับไกด์บริษัททัวร์นี่แหละว่า เขาเจอเหตุการณ์แบบนี้แบบนี้นะ
อืม
ทีเนี้ย ทางไกด์หรือว่า ทาง เพื่อนเขาเนี่ยครับ ก็ได้พาไป หาที่เหมือนกับว่าเป็นวัดจีนนะพี่
อา
แห่งหนึ่ง แล้วก็ได้เล่าทุกอย่างให้กับ สินแสนี้ฟังครับ
ครับ
สิ่งที่สินแสนั้นตอบกลับมาครับ ก็บอกว่า คุณแอนดี้
อา
หนียังไงก็หนีไม่พ้นหรอก
เฮ้ย
กรรม กรรมไกลกรรมมัน
เออ
คุณจำได้ไหมคุณเคยสัญญาอะไรไว้ คำมั่นสัญญานี่แหละ มันจะตามหลอกหลอนคุณไปชั่วชีวิต
อืม
หลังจากนั้นอ่ะ คุณแอนดี้ก็นึกขึ้นมาได้ทันทีเลยพี่
ครับ
ว่าณตอนนั้นอะ ตอนที่เขาคบอยู่กับคุณวิภาพี่ ก็คบอยู่ได้ประมาณ2 ปี2 ปีกว่าครับพี่กับคุณวิภาซึ่งคุณวิภาเนี่ย ก็ อยู่ร้านนวดเหมือนกันพี่แต่ว่าเป็นคนที่นิสัยดีมาก
ครับ
นะซึ่งนัทได้เห็นรูปแล้วด้วย
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นนะพี่ เหมือนกับว่า เขาว่าย้อนกลับไปคิด ทุกๆอย่างเลยพี่
อา
กับสิ่งที่เขาทำ ว่า ใช่ ตอนนั้น ตอนที่นัดเอ่ยชื่อจังหวัดได้ไหมพี่
ได้ครับ
คนภาคอะไรคือ คุณวิภาเนี่ย นามสมมุตินะครับวิภารัตน์
อืม
คือเป็นคนจังหวัดเชียงใหม่
อา
แล้วก็ก่อนหน้าที่เขาจะเลิกกันเนี่ย คุณแอนดี้แล้วก็คุณวิภาเนี่ยได้เดินทางกลับไปที่จังหวัดเชียงใหม่
ครับ
เพื่อไปเยี่ยมครอบครัวเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่เยี่ยมญาติแบบนี้ครับ
อืม ครับ
ซึ่ง ก็ได้ไป อยู่ได้ประมาณ ไม่กี่วันนะครับพี่อยู่ได้ประมาณ
อา
2-3 วัน แล้วก็ได้ให้คำมั่นสัญญา ว่า เขาขอเวลา ประมาณไม่เกิน1 เดือนนะ
อืม
เดี๋ยวเขาจะจัดพิธีแล้วก็ จะเชิญทางฝ่ายญาติเขาอะคือมาสู่ขอคุณวิภาพี่
ครับ อ๋อครับอืม
ซึ่งณตอนนั้นอะพี่ คุณแอนดี้อะคือตั้งใจจะชิ่งแล้วแหละพี่ในใจเขาอะ
อา
ก็คือมันกับว่า เขาไม่ได้คิดจะจริงจังอะพี่
อ้าว
เขาแค่เหมือนกับว่าสัญญาส่งเดชไปอะพี่
โอ้โฮหลอกให้เชื่อใจ
หลอกให้เชื่อใจครับพี่
เออๆๆ
ทำให้ และมันหนักไปกว่านั้นอีกครับพี่ณตอนนั้นน่ะ คุณวิภาตั้งครรภ์พี่
โอ้โฮ
ได้เดือนกว่า
งานเข้าอืม
เดือนครึ่ง ซึ่งคุณแอนดี้ไม่รู้เลยครับพี่
ครับ
ซึ่ง คุณวิภาเนี่ยก็ได้พยายามติดต่อทุกสิ่งทุกอย่างพยายามส่งข้อความหาทุกอย่างเบอร์ที่คุณแอนดี้ใช้ แล้วก็พยายาม ติดต่อไปยังที่เพื่อนที่ว่าเนี่ยที่อยู่ ที่ใกล้ๆโรงแรมแห่งนี้พี่เพื่อให้ส่งข่าวให้กับคุณแอนดี้รู้
ครับ อืม
ก็ไม่สามารถติดต่อคุณแอนดี้ได้เลยพี่
ครับ
แล้วก็ หลังจากนั้นนะพี่ เวลาผ่านไป9 เดือน
อืม
คุณนิพาก็คลอดลูกสาวออกมาครับพี่
โอ้โฮรอถึง9เดือนเออ
ใช้เวลารอครับพี่9 เดือน
อืม
คุณแอนดี้ก็ยังไม่มา
ครับ
แล้วก็ได้คลอด เป็นลูกสาวออกมา ซึ่งณปัจจุบันเนี้ยลูกสาวเขาอะอยู่ม.ปลายแล้วครับพี่
อืมๆ
นัทก็ได้เห็นรูปภาพแล้วเหมือนกัน
ครับ
เดี๋ยวนัทจะสรุปให้พี่ตอนหลัง ว่าอะไรเป็นยังไง ก็คือณตอนนั้นนะพี่หลังจากที่ คุณวิภาคลอดเสร็จ
อืม
มันบวกกับหลายสิ่งหลายอย่างพี่ ประเดประดังเข้ามาในชีวิตนะพี่
ครับ
ไหน ต้องคลอดลูกมา ไม่มีพ่ออีก
เออเครียด
ต้องอายชาวบ้านเขา
เออๆ
แล้วมองไปเห็นหน้าลูกทีไร ก็จะนึกถึงพ่อทุกครั้ง
ครับ
ซึ่งมันทำให้ คุณวิภาใช้ชีวิตอยู่แบบนั้นไม่ได้อะพี่
อืม
ซึ่งก็เลยทำให้เกิดแบบภาวะซึมเศร้าหลังคลอดอะพี่
อืมๆ
ซึ่งดิ่งแล้วก็เฟลมาก แล้วก็หลังจากนั้นอีกวันหนึ่งอะพี่
ครับ
คุณพ่อของคุณวิภา ได้เปิดประตูเข้าไป
อืม
พบว่าคุณวิภา
เฮ้ย
ผูกคอตายอยู่กับ
โอ้
บนคานอยู่ด้านบนในห้องนะครับพี่
ครับ
ผูกคอตายลิ้นเนี่ยห้อยลงมาเลยพี่แล้วคอเนี่ยหักลงแบบนี้เลย
อืม อา
คุณวิภาถ่าย กับพี่
ครับ
เสียชีวิตเลย แต่ คุณวิภาทิ้งจดหมายลาตายไว้พี่
อืม
ซึ่งใจความในจดหมายนั่นน่ะบอกว่า หนูต้องกราบขอโทษคุณพ่อคุณแม่
อืม
ที่หนูได้ตัดสินใจทำแบบนี้ เพราะว่าหนูไม่สามารถใช้ชีวิตแบบนี้ได้จริงๆหนูไม่สามารถ
ครับ
มองหน้าเด็กคนนี้ แล้วก็ใช้ชีวิตต่อไปโดยที่ไม่มีพ่อเขาโดยที่พ่อก็สัญญาไว้เป็นมั่นเป็นเหมาะว่าจะกลับมาสู่ขอ
อืม
แต่ มันพีคไปกว่านั้นครับพี่
อะไรอะ
คุณพ่อของคุณวิภาเนี่ย แกเป็น พ่อหมอด้านคุณไสยครับพี่
เออ
และแกก็ได้ขอกับคุณพ่อว่า แก ให้คุณพ่อ ตามที่แกร้องขอพี่ ยังไงก็ตามหนูจะเอามันไปอยู่กับมันให้ได้
อะไร
หนูจะเอามันไปอยู่กับ หนูให้ได้
อ้อ
ซึ่งคุณพ่อ ก็ได้ เหมือนกับว่าเอา เหมือนกับว่าหลังจากเผาเสร็จอะพี่
เออ
ก็ได้เหมือนกับว่า เอาเหมือนกับว่าอติอะไรสักอย่างอะพี่
อืมๆ
แล้วก็เหมือนกับว่าเอามาทำคุณไสย
เท่ากับว่าในข้อความจดหมายอันนั้นคือคุณวิภาสั่งคุณพ่อให้ ทำทุกอย่างเพื่อที่จะเอาคุณแอนดี้เนี่ย ไปอยู่กับเขาให้ได้
ถูกต้องครับพี่ใช่เลย
โอ๊ยเออๆๆ
ซึ่งณตอนนั้นอะคุณพ่อก็แค้นนะพี่แค้นจนน้ำตาเนี่ยไหลออกมาเลย
เออ
ด้วยความที่คนเป็นพ่อครับพี่
ครับ
ลูกเสียชีวิตต่อหน้าต่อตา ซึ่งเขาโทษไปที่คุณแอนดี้คนเดียวเลยพี่
อืมๆ
ซึ่ง เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะพี่ ทั้งหมดนะครับพี่
ครับ
มันเกิดขึ้นจาก คุณพ่อของคุณวิภานี่แหละครับ
อ๋อ
ได้ส่งคุณวิภาไป ถามคุณแอนดี้ไปทุกที่เลยพี่
ครับ
ไม่ว่าเวลาจะนอน เวลาจะไปไหน เวลาจะ หลับเวลาจะฝัน
อืม
ก็จะเห็นแต่คุณวิภาตลอดเวลาเลย
ครับ
จนคุณแอนดี้แทบจะเป็นบ้าพี่
อืม
จนครบเวลา1 อาทิตย์อะครับพี่ตอนนั้นอะ
อืม
ซึ่งคุณแอนดี้ ก็ลงไปจ่ายตังค่าห้องอะครับ
ครับ
เนื่องจากจะเอาพาสปอร์ตคืนนะพี่
อาๆครับ
ต้องลงไปเคลียร์ค่าห้อง ทีเนี้ยก็เขาบอกว่าเขาอะอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วเขาต้องรีบกลับแล้ว
เออ
ก็ต้องรีบกลับไปสิงคโปร์แล้ว
ครับ
ก็คือเขาอะ ให้ไปเคลียร์ค่าห้องกับแคชเชียร์
อืม
แต่มันมีอยู่จังหวะหนึ่งอะครับเขา เหมือนกับว่าหันหน้าไปฝั่ง reception นะครับ
ครับ
ก็เห็นเป็นหน้าคุณวิภาอีกปีแล้วก็เหมือนกับว่า
เออ
ตาเนี่ยแบบคือแบบ ด้วยความแค้นนะพี่
อืมๆ
ทีเนี้ยหลังจากที่เขาจ่ายตังค์เสร็จแล้วพี่เขาก็รีบวิ่งไปแล้วก็กดลิฟต์แล้วก็ขึ้นไปบนห้องอ่ะพี่
อา
เพื่อที่จะเก็บของเพื่อที่จะ เนื่องจากตอนนั้นนะพี่เขาได้ จอง ไฟบินเที่ยวบินไว้เรียบร้อยหมดแล้วพี่
ครับ
ซึ่งรถอ่ะก็มารอรับอยู่แล้วพี่
อืม
แต่หลังจากนั้นนะพี่เวลาผ่านไปสักพัก ประมาณ20 นาทีเกือบครึ่งชั่วโมงอ่ะพี่
ครับ
พนักงานต่างๆลูกค้าต่างๆก็เข้าเช็คอินอยู่ปกติ
อา
ที่หน้าล็อบบี้แล้วก็ ป้า cleaner นี่แหละครับเป็นคนที่เล่าให้นัทฟังนี่แหละครับ
อา
ตอนนั้นอ่ะเขาถูพื้นอยู่แล้วก็เขาเช็ดกระจกอยู่
ครับ
ที่ข้างโรงแรมไม่ใช่ด้านหน้าทางเข้าประตูนะพี่แต่มันเป็นอีกฝั่งหนึ่งข้างๆซึ่งมันจะเป็นกระจกใส
อา ครับ
พี่เป้พอนึกออกใช่ไหมครับ
นึกออกครับ
ใช่ครับณขณะนั้นนะพี่เขาเหมือนกับว่าเห็นอะไรร่วงลงมาพี่
เฮ้ย
แล้วก็ดังดังตึก แบบนั้นเลยพี่
เฮ้ยเออ
จากร่วงลงมาจากชั้น16เลยครับพี่
ไม่นะ
ก็คือคุณแอนดี้นั่นเองพี่
เฮ้ย
มันเป็นไปได้ไงอ่ะพี่เป้ทั้งที่บอกว่ามาจ่ายตังค่าห้องแล้ว จองตั๋วเที่ยวบินไว้แล้ว อยู่ๆมากระโดดตึกฆ่าตัวตายเนี่ย
เออ
มันย้อนแย้งกันนะพี่เป้
ครับ
แต่ณตอนนั้นอ่ะพี่ ตั้งนักไอ้นามว่า ป้าจุ๋มนะครับก็คือ
อือๆๆ
แม่บ้านตอนนั้นอ่ะ แกเนี่ยกรี๊ดลั่นเลยพี่
โอ้โฮ
แล้วก็ทุกคนเกตต่างๆเนี่ยกรี๊ดลั่นหมดเลยพี่ด้วยความที่ว่าสภาพศพอ่ะครับพี่
โอ้โฮชั้น 16
ตกจากชั้น16 ครับพี่เป้ให้นึกสภาพเลยพี่
โอ้โฮ ครับ โอ้ๆ
สมองเละไหล
เออ
อวัยวะในร่างกายต่างๆอ่ะพี่
ละเอียด
กระจัดกระจายละเอียดครับพี่
ครับอืม
แล้วก็หลังจากนั้นอ่ะ คู่ไปก็ได้ มาแล้วก็เหมือนกับว่า
อา
เอาผ้าเนี่ยปิดแล้วก็เหมือนกับว่า เก็บศพเนี่ยครับพี่เก็บอวัยวะต่างๆเนี่ย
ครับ
ซึ่งณตอนนั้นนะพี่เขาปิดข่าวยังไงมันก็ปิดไม่ได้อะพี่
อืม
ซึ่งเพราะว่าข่าวมันดังออกไปทั่วเลยอะตอนนั้นอะ
ค รับๆ
นัดถึงไม่กล้าเอ่ยจังหวัดครับพี่
อืม
ถ้าเอ่ยจังหวัดจะรู้ทันทีเลยพี่
ครับ
ซึ่ง เรื่องของเรื่องเนี่ยพี่
อา
ที่นัดไปได้เรื่องราวนี้มาแล้วก็ได้รู้ว่าคุณวิภาเนี่ย ได้ตั้งท้องเนี่ย นัด ได้ คำแนะนำจากเนี่ยหัวหน้าแม่บ้านป้าจุ๋มเนี่ยครับ
ครับ
บอกว่านัดลองไปถามพี่การสิ แกเปิดเป็นร้านนวดแผนไทยอยู่ร้านศิวะ
อา เออ
ที่ ในตัวเมืองอ่ะ หลังจากนั้นนัดก็หลังจากนั้นอ่ะนัดก็เดินตามไป
ครับ
แล้วก็ ซึ่งนัดกับแกต้องบอกก่อนว่ารู้จักกันครับพี่เพราะนั้นอ่ะจะแนะนำแขกบางทีเป็นแขกจีนมาเลย
เออ อืม
ไปนวดร้านแก
ครับ
แล้วก็จะเรียกหมอนวดฝีมืออะไรเนี่ยมาเรียกให้เหมือนกับคนมีอายุเนี่ย นวดที่ห้องอะไรแบบเนี้ยพี่
เออๆ
ก็มันบังเอิญเป็น พิการพอดีเลยพี่ ทีเนี้ยนัดก็เข้าไปนั่งแล้วก็ตามพิการ
อืม
มันหนักไปกว่านั้นนะพี่
โอ๊ยหนักกว่า
พิการอ่ะ
เออ
ให้นัดดูรูปทุกอย่างเลยพี่ ว่านี่นะ
อา
คือคุณวิภา ตอนที่ว่ากำลังรออยู่
อา
ผอมแห้งไม่ยอมกินอะไรพี่ หลังจากคลอด
โอ้โฮ
เหลือแต่กระดูก จนทำให้เขาเนี่ยคิดสั้น และ เขาก็เปิดเป็นรูปเด็กหญิงคนหนึ่งอะพี่
อืม
น่าจะสักประมาณ 15-16 ปีอะพี่
ครับ
น่าจะอยู่ม.ปลายแล้วซึ่งเป็นเด็กผู้หญิงที่น่ารักมากเลยพี่
อา
สวยและน่ารักมากเลยขาวเลย
ครับ
ซึ่งน้องคนเนี้ยมีชื่อว่า ก็จะให้ตั้งชื่อ ตามเหมือนกับว่า คุณตาก็จะให้ตั้งที่ตาม ฝั่งของ ด้านยายเขาอะครับ
อืมๆ
ซึ่งนัดก่อใช้นามสมมตินะครับว่าชื่อ
ครับ
คุณ
อืม ครับ
เดี๋ยวนะพี่เป้
เออ
มันถึงไหนแล้วพี่เป้
ๆคือเขาให้ชื่อนามสมมุติ ตั้งชื่อเด็กคนนี้ที่คลอดมาเนี่ย
อ๋อ
เออ
ลูกของคุณวิภาใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่ชื่อวิภาวดีครับพี่
เออ ตั้งชื่อตามแม่เขาเลยเหรอ
ใช่ครับพี่ชื่อวิภาวดีแม่ก็ชื่อวิภารัตน์พี่
อ๋อชื่อวิภาแต่ว่าโอเค
ครับพี่
ครับ
ซึ่งเรื่องทั้งหมดเนี่ย ทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยพี่
อืม
มันเกิดขึ้น โดย ก็คือคุณแอนดี้นี่ก็แหละครับเป็นต้นเหตุ
ครับ
แต่เขาทำมาหลายคนแล้วไงพี่
อืม โอ้
แต่ว่ามาเจอกับ คุณวิภาเนี่ย เขาไม่ยอมไหมพี่
เออเจอของจริงไง
เจอของจริงครับพี่ก็ต้องชดใช้ด้วยชีวิต
เออๆครับ แล้ว
ซึ่ง
คุณไพลินน่ะ
ครับพี่
แฟนคนปัจจุบันน่ะเออ
คุณไป เรียนอ่ะก็คือรู้สึกว่าเขาอะได้แฟนใหม่ครับพี่ได้แฟนใหม่เป็น
อ๋อได้แฟนใหม่
คนมาเลเซียเป็นคนมาเลเซีย
ครับ
ได้แฟนใหม่
อื้อฮือ นั่นเท่ากับว่าคุณแอนดี้นี่คือเป็นคนที่โอ้โฮแบบ เสือผู้หญิงอะอารมณ์ประมาณนั้นน่ะ เออใช่ไหมเพราะว่าเห็นคุณนัทบอกว่าทำมาหลายคนแล้วด้วย
ใช่ครับพี่แต่ไปเจอกับคุณวิภาพี่
โอ้โฮ อื้อฮือ คือเรื่อง
ซึ่งทางครอบครัวเขาไม่ยอมไงพี่ชีวิตก็มันก็ต้องแลกด้วยชีวิตนะพี่
โอ้โฮ คือเรื่องใหญ่นะครับกับการที่ไปหลอกลวงให้รักแล้วก็ที่สำคัญเลยคือตั้งท้องด้วย นะครับ ใครสักคนหนึ่งที่เออ
ซึ่งตอนนั้นอ่ะคุณแอนดี้ไม่รู้นะครับพี่คุณแอนดี้ไม่รู้แต่ว่าคุณวิภาเนี่ยพยายามส่งข่าวส่งข้อความอยู่
อืม
จน เหมือนกับว่า นัดได้เห็นซิมหนึ่งอะครับพี่
ซิม
ที่ พี่การถืออยู่อะพี่
อา
แล้วก็พี่การอะเอาซิมนั้นอะเสียบ แล้วมันเด้งขึ้นมาหมดเลยพี่ตอนนั้นนะพี่นัดขนลุกเลยพี่
อะไรอะ
มันเด้งขึ้นมาหมดเลยพี่
อะไรเด้ง
สายที่ไม่ได้รับสายที่ติดต่อไม่ได้
อ๋อ
ว่า แอนดี้ที่รักเรา
เออ
กำลังจะมีลูกด้วยกันนะ
อื้อฮือ
ซึ่งมันเป็นซิมที่
อนาคตเขาอะเออๆๆ
ซิมนั้นนั่นเองพี่
โอ้โฮ
ซึ่งนัทไม่แน่นัทไม่รู้เหมือนกันว่าพี่การไปเอามาได้ยังไง
อืม ครับ อะ
เรื่องราวก็จะประมาณนี้ครับพี่เป้
เออเดี๋ยวก่อน
เนื่องจาก
เออ ครับ
ก็พี่เอาเลยครับพอดีตอนนี้นั้นกำลัง
คือ
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่นั้น
อา
กินยาไป ตั้งแก้หวัดตั้งแก้
อาไม่เป็นไรไม่เป็นไรย้อนกลับไปนิดหนึ่งถึงตอนที่ตอนคำถามที่ว่าตอนที่คุณแอนนี่เขาขึ้นไป
ครับพี่เป้
ที่เขาเห็นภาพต่างๆแล้วอะเขาเริ่มรู้สึกกลัวแล้วเห็น reception ตรงนั้นว่าเป็นหน้าของคุณวิภาเนี่ย เขา จองตั๋วตีไฟลต์เรียบร้อยแล้วขึ้นไปบนชั้นไปห้องของตัวเองชั้น16ซึ่งเราน่าจะรู้อยู่แล้วว่าเขาน่าจะหนีเขาน่าจะรีบกลับไปแต่ปรากฏว่ากลายเป็นร่างของเขาที่ทิ้งดิ่งมาจากชั้น16จบชีวิตตัวเอง ซึ่งมันขัดแย้งกัน
ใช่ครับ
นั่
ใช่มันย้อนแย้งกันพี่นั่นแหละ
นก็แปลว่าเรามาคิดเล่นๆเขาน่าจะตกใจอะไรบางอย่างหรือตกใจซะจน ไม่รู้ทางออกทางอะไรหรือเปล่า
นัด นัด
เออ
นัดคิดเหมือนพี่เพ่เลยเหมือนกับว่าพยายามหนีเพราะว่าที่ระเบียงนั้นอ่ะมันจะมีที่สูบบุหรี่แล้วก็มันจะมีก้นบุหรี่อยู่
อื
สองสามก้นที่ตั้งอยู่ข้างๆที่ว่าระเบียงนั้นนะพี่
มๆๆ ครับ
ตอนที่แกโตอ่ะ แล้วก็หลังจากนั้นอ่ะเจ้าหน้าที่ก็ได้เข้าไปตรวจสอบทุกอย่างอ่ะพี่มันไม่มีร่องรอยการต่อสู้อะไรสักอย่างเลยพี่
อ้อ อืม เขาน่าจะตกใจอะนะตกใจหรือว่าเห็นอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาต้อง ช็อกกลัวสุดขีดอะแล้วก็ไม่รู้ว่าทางไหนคือทางออก เออก็เลยต้องโอ้โฮชั้น16อะครับไม่ต้องพูดถึงเลยว่ามันจะแหลกเละแค่ไหนนะครับ
เละครับพี่
เออ
นัดได้เห็นสภาพศพเนี่ยนัดไม่กล้าดูเลยพี่
ๆเนี่ยนะครับการที่คนบางคนไปหลอกให้ใครสักคนหลงรัก เสียจนแบบตั้งอนาคตไว้ หวังอนาคตไว้เขารอนะการรอคอยอะ มันเป็นการที่ทรมานที่สุดในชีวิตนะครับ
ทรมานมากครับพี่
เออรอคอยคนรักที่ไม่มีวันกลับมา
แล้วรอคอยด้วยความหวังอีกพี่
บางครั้ง ใช
อีกค่นหนึ่งอ่ะรออีกคนหนึ่งอ่ะรอด้วยความหวังแต่อีกคนหนึ่งอ่ะ
มันใจสลายนะ
ไม่รู้เลย
เออมันใจสลายนะครับตนเองนี่คืออีกคนหนึ่งให้นึกถึงภาพคนที่เขากำลัง รอคอยด้วยจิตใจที่มันทรมานสุดแสนสาหัส แต่อีกคนหนึ่งที่ไม่ได้คิดอะไรชิ่งหนีแล้วก็ มีรักใหม่ซ้ำๆต่อไปเรื่อยๆไม่มีวันจบ แต่สุดท้ายอย่างที่บอกครับ เวรกรรมครับมันก็ต้อง เรื่องนี้อาจจะโหดร้ายหน่อยในการที่ชดใช้ด้วยชีวิตแต่ผมเชื่อเถอะว่า คนเป็นพ่อนะเห็นลูกตัวเองที่มันหนักขนาดนี้แล้วประจวบเหมาะด้วย กับการที่ตัวเองอาจจะมีวิชาทางด้านนี้ ก็เลยอยากจะแก้แค้น สงสารลูกตัวเอง
นั้นได้เห็นหมดนะครับพี่
อืมๆๆ
รูปพ่อรูปแม่เขารูปญาติพี่น้องเขานั้นได้เห็นหมดเลยที่การนั้นดูหมดเลยพี่
ครับ
ยิ่งลูกสาวเขาเนี่ยน่ารักมากพี่
อา เนี่ยแหละครับ
น่ารักมากๆอยู่ม.ปลายแล้วตอนเนี้ย
เนี่ยแหละครับคือ ทุกอย่างนะ ถ้าเป็นไปได้ เรื่องทุกเรื่องอยากให้มันจบ แค่ที่แม่แล้วก็คุณแอนนี่พอไม่อยากให้เรื่องราวทั้งหมดไปตกที่ลูกหรือไม่อยากให้ลูกรู้ตัวเองว่าแม่ จบชีวิตเพราะอะไร หรืออะไรแบบนี้ซึ่งมันโหดร้ายของสังเด็กคนหนึ่งที่โตขึ้นมาแล้ว รับรู้เรื่องอะไรแบบนี้ เนาะ
ใช่ครับพี่ก็คือซึ่งครอบครัวของทางคุณ
อืม
วิภาเนี่ยเลือกที่จะทำแบบนั้นนะพี่บอกว่า
ครับดีแล้วฮะ
แม่เสียชีวิตตอนคลอด
อืม
บอกไปแบบนั้นนะพี่
ใช่ฮะเพราะว่า ถ้าเขารู้ความจริงอะนะผมว่าเด็กคนนี้น่าจะ โอ้ กลายเป็นแบบ ทั้งพ่อทั้งแม่เอาง่ายๆอะนะเออนะฮะให้เขาไม่รู้ซะดีกว่าเนาะ นะครับ
ใช่ครับพี่
นี่คือ
เรื่องบางเรื่องความจริงบางเรื่องอะพี่เลือกอย่าให้รู้ซะดีกว่า
ให้มันตาย ถูกต้องครับให้มัน หายหรือว่าให้มันตายไปซะสำหรับกับให้มันตายไปกับคนที่เขา ที่ตายไปดีกว่า เอออย่าไปต้องไปค้นหายังไม่ต้องไปค้นหาหรือรื้อฟื้นกลับมาเลยเนาะ
ใช่เลยครับพี่เป้
เออนะครับ
ใช่ครับพี่เป้พูดได้ดีมากครับพี่
อ้าวนี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะคุณนัทนะ
พี่เป้นักต้องกราบขออภัยด้วยนะพี่พอดีที่นัดช้าไปเมื่อกี้
เออ ครับ
ยาน่าจะออกฤทธิ์อะพี่เพราะอันนั้น
เออไม่เป็นไรนิดเดียว
อัดยาก็ไปหลานขนาดเลยพี่
<chuckles> เออไม่เป็นไรนิดเดียว
นั้นอัดยาเข้าไปเพราะว่านัดก็เริ่มตัวร้อนแล้วด้วยพี่ก็เลยกินยาดักไว้เมื่อกี้พี่
ดี เออ ไม่เป็นไรนะถือว่า พอพี่ฟังมาทั้งหมดนะถือว่านัดวิธีการเล่าแล้วก็เสียงดังฟังชัดแล้วก็ พัฒนาขึ้นเยอะพัฒนาขึ้นกว่าเก่าเยอะ
ขอบคุณมากครับพี่เป้ขอบคุณมากครับพี่
เออพัฒนาขึ้นกว่าเก่าเยอะ ลองย้อนกลับไปฟังตัวเองนะครับลองย้อนกลับไปฟังนะจะ มีบางอย่างแต่พอหลังๆนี่คือ เออมันกระชับขึ้นแล้วก็ เสียงดังฟังชัดขึ้นกว่าเก่าเยอะ
ก็ตามคำแนะนำที่พี่เป้บอกนะครับ
คือมั่นใจอะ โอ้ครับอะไรที่เขาติมาเราก็ไปปรับปรุงแค่นั้นเองนัดเนาะ
ครับพี่เป้
อ้าวได้แล้วก็อ้าวถือว่าประมาณนี้ดีกว่าเดี๋ยวนัดจะได้ไปพักผ่อนเห็นทานยาเข้าไปด้วยเนาะ
ใช่ครับพี่เพราะว่าสมองเนี่ยมันวิ่งวิ่งหมดแล้วพี่ตอนนี้
<chuckles> โอ้โอเคได้ประมาณนี้นัดขอบคุณมากแล้วก็หายไวๆนะนัดนะ
ครับพี่ ครับพี่เป้ครับขอบคุณมากครับพี่
ครับครับ ครับสวัสดีครับนัด
สวัสดีครับพี่เป้ครับสวัสดีครับผม